เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกณหน้าพระตำหนักใหญ่วังสุโขทัยพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการทรงบาตรพระสงฆ์เก้ารูปพระราชทานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประสูติเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทรงเข้ารับการศึกษาในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนราชินีและมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนจิตรลดาจากนั้นทรงเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาจนสำเร็จการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และรัฐศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชแล้วเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาโทสาขาวิชากฎหมายมหาวิทยาลัยคอร์เนลประเทศสหรัฐอเมริกาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษากฎหมายที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับของสหรัฐอเมริกาโดยทรงใช้เวลาศึกษาเพียงหนึ่งปีจากนั้นทรงเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยเดียวกันโดยทรงมีพระวิริยะอุตสาหะศึกษาค้นคว้าวิเคราะห์วิจัยและรวบรวมข้อมูลกฎหมายต่างๆทั้งในระบบกล่าวหาหรือกฎหมายจารีตประเพณี Common Law และระบบไต่สวนหรือระบบประมวลกฎหมาย Civil Law จนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกทรงเป็นดุษฎีบัณฑิตจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยคอร์เนลเมืองอิทากามลรัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันทรงได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดกระทรวงยุติธรรมในการนี้ประทานพระวโรกาสให้พระประยุรญาตเฝ้าถวายของขวัญเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติด้วย ต่อมาเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าวาสุกรีในการนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงปล่อยโคจำนวนหนึ่งคู่เพื่อประทานให้แก่เกษตรกรที่ยากจนนำไปยืมเลี้ยงสำหรับประกอบอาชีพทางการเกษตรพร้อมทั้งทรงปล่อยนกประหลอดหัวโขนจำนวน ยี่สิบเก้า ตัวซึ่งเป็นนกประจำถิ่นของไทยเพื่อคืนสู่ธรรมชาติ เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าน้ำพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจรัญธาดากนสูตรอธิบดีกรมประมงพร้อมด้วยข้าราชการกรมประมงเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรและถวายพันธุ์สัตว์น้ำแด่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาสำหรับทรงปล่อยลงในแม่น้ำเจ้าพระยาโดยเป็นพันธุ์ปลาน้ำจืดรวมสิบชนิดประกอบด้วยปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลาตะพากปลากรายปลาแก้มช้ำปลาหมอไทยปลายี่สกไทยปลากระแหปลากระโห้และปลาบึกรวมทั้งสิ้น สามแสนเก้าหมื่น ตัวเพื่อเป็นการแพร่ขยายพันธุ์และอนุรักษ์พันธุ์ปลาไทยให้แพร่หลาย
ฮะ ปลาบึกนะที่เขา อ๋อปลาเบิก ที่เขาเข้ากอง
ตั้งสัตยาธิษฐาน
ภายหลังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับยังวังสุโขทัย ในการนี้พลอากาศเอกรังสรรค์ดิษฐบรรจง อดีตรองสมุหราชองครักษ์นำผู้แทนหน่วยราชการในพระองค์เฝ้าถวายพระพรแด่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาในโอกาสทรงเจริญพระชนษาครบ ยี่สิบแปด ปีด้วย จากนั้นเวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จออกณวังสุโขทัยทรงรับจากการดอกไม้พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งนายธานินทร์ไกรวิเชียรองคมนตรีเป็นผู้เชิญมาถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ